เธอทุกคนพีคมากก็คือมีแบบ ภาษาไทยจ้า อันนี้เป็นน้ำสลัดยูสุนะทงคัตสึซอสหวาน อันนี้ก็เป็นทงคัตสึซอสเข้มข้น
มาค่ะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปตะลุยกิน in Tokyo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองค่ะ ไปดูกันเลยว่ามีร้านอะไรบ้าง
เรากำลังจะไปกินข้าวหน้าหมูทอดจ้า ร้านประจำที่ทุกครั้งมาก็ต้องมากินนะคะ ถึงแล้วจ้า เฮ้ยเธอ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งต่อคิวใช่ปะ แต่วันนี้ว่างแสดงว่าเราน่าจะได้คิวเลยไม่ต้องรอ นี่ชื่อร้านนี้เลย katsukura นะคะ เขามีสาขาที่ไทยด้วย ร้านนี้อยู่ตรงตึกทาคาชิมายะนะคะ เขาบอกว่าได้โต๊ะเลย แต่รอเขาเก็บโต๊ะก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง โชคดีมากเธอและข้าวหมูทอดที่นี่คืออร่อยสุดๆ the best มาก คนเต็มร้านอยู่เหมือนกันนะคะ โชคดีอ่ะเรานั่งอยู่ตรงข้างหน้าเคาน์เตอร์ เมื่อกี้ได้สั่งไป สองจานค่ะ ของแม่เนี่ยเป็นข้าวหน้าหมูทงคัตสึนะคะ แต่ของเบนเนี่ยเป็นข้าวหน้าหมูทอดบวกกับกุ้งเทมปุระนะคะ แล้วก็ add เพิ่มไปอันหนึ่งก็คือหอยโฮตาเตะทอดอะค่ะ อืม เดี๋ยวลองมาชิมดูว่ามันจะอร่อยไหมนะ เธอทุกคนพีคมากก็คือมีแบบ ภาษาไทยจ้า อันนี้เป็นน้ำสลัดยูสุนะคะ อันนี้เป็นทงคัตสึซอสหวาน กินกับหมูแน่เลย อันนี้ก็เป็นทงคัตสึซอสเข้มข้น รสอะเดี๋ยวเขาจะมีผักกะหล่ำมาให้นะคะ ซึ่งแบบกินได้เติมได้ไม่อั้น หิว พอได้ประมาณนี้นะคะ พอแล้ว
มาแล้วค่ะ ข้าวหน้าหมูทอดนะคะ บวกกับกุ้งเทมปุระ ส่วนของแม่ก็เป็นข้าวหน้าหมูทงคัตสึค่ะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมเย้ายวนใจมาก ส่วนอันนี้ก็คือหอยโฮตาเตะทอดค่ะ เมื่อกี้แอบกินของแม่ไปด้วยแหละ อร่อยอ่ะ ไม่เคยสั่งเมนูนี้เลย
เดี๋ยวจะชิมหอยก่อนนะคะ แบ่งครึ่งกับแม่โอ้ ไม่ได้กินละกับแม่โอ้ ไม่ได้กินกับกับแม่โอ้
หมูของเขาคือนุ่มมาก แล้วพอเอาไปชุบแป้งทอดอ่ะ แป้งมันจะกรอบๆใช่ไหมทุกคน แป้งไม่ได้หนามากด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยละมุนไปหมดเลยค่ะ ร้านนี้กุ้งตัวใหญ่มาก เอาความจริงคือกินตัวเดียวก็คืออิ่มแล้วค่ะ
ผักกะหล่ำเติมได้ไม่อั้นนะคะ นี่ต้องกินกับซอสอันนี้ค่ะ ซอสยูสุทุกคน คือแบบอร่อยมาก ของแม่หมดแล้ว ของเป็นยังไม่หมด ลาไปเลยจ้า ชอบน้ำซุปมากเลยน้ำซุปเขามีแบบเหมือนเป็นหน่อไม้อะค่ะ แต่ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะ อร่อยอ่ะ อืมอร่อยจริงอืม
มื้อนี้นะคะเราเสียไปทั้งหมด หกพันหกสิบ เยน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง บาทค่ะ อิ่มแล้วก็ขอเดินพักเดินย่อยสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าห้องพัก
แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง ซึ่งสายมากปกติอ่ะ เก้าโมงก็ต้องออกบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่วันนี้คือเหมือนทุกคนในทริปก็แบบขอตื่นสายหนึ่งวันได้ไหมเบนก็อาได้ งั้นเดี๋ยวเบนก็เลยตัดสินใจว่าเบนออกมาร้านกาแฟคนเดียว แล้วปล่อยให้น้องกับแม่เขาพักผ่อนตามอัธยาศัยไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยโทรหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทริปเราเป็นทริปแบบเหมือนฟรีสไตล์เนาะ แบบมาพักผ่อนมาท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ใครที่พาผู้สูงวัยอย่างคุณแม่มาเที่ยวอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าใจเขานะคะ เพราะว่าเขาเดินได้ไม่ค่อยเยอะ แล้วถ้าสมมุติเดินหนักๆติดกันหลายๆวันเงี้ย มันก็ต้องพักอะค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไหวไหมนะน้องพร ก็ปรากฏว่าไหวอยู่นะ ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะ ตอนแรกคิดว่านางต้องเดินไม่ไหวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนนี้เรากำลังจะเรียกแท็กซี่ไปซื้อกาแฟที่ฮาราจูกุนะคะ
สรุปคือขึ้นรถเมล์ค่ะ พอดีว่าเดินผ่านป้ายรถเมล์พอดีแล้วก็เลยอยากลองค่ะ เปิดประสบการณ์ในการเที่ยวญี่ปุ่นขึ้นรถบัสครั้งแรกค่ะ เอาจริงก็ไม่ได้แย่นะคะ ราคาก็ถูกกว่าแท็กซี่ด้วยค่ะ
ถึงฮาราจูกุแล้วค่ะ ตอนแรกกะว่าจะไปสาขาที่ชิบูย่าใช่ปะ แต่นี่ก็คือแบบมันถึงก่อนก็เลยเออลองลงมาดูสาขานี้ก่อนเนี่ยค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Streamer Coffee นะคะ นี่เธอ ฉันอยู่หน้าร้านแล้วค่ะ เธอเป็นร้านแบบ แบบตึกสามชั้นแบบเนี้ยเล็กๆ เออ แต่มันเป็นร้านชื่อดังของญี่ปุ่นน่ะ เขาแนะนำว่ากาแฟอร่อยมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะ Iced latte. Yes, one and oat milk, add oat milk. ได้มาแล้ว อืม เดี๋ยวเรานั่งชิมกันเลยดีกว่า อืม อ่ะ อร่อย อ่ะ โอเค ให้เป็นร้านอันดับสองต่อจากร้านหมี่ ซึ่งมันก็อยู่แถวฮาราจูกุเหมือนกัน ใกล้กันมากเธอ แต่ก็อร่อยอ่ะ มันอร่อยคนละแบบอันนั้นน่ะจะนัวด้วยความนมมากกว่า แต่อันเนี้ยมันจะกาแฟอร่อยและหอมมากกว่า ตามมากินได้นะคะ อร่อยจริง ร้านนี้ อร่อย และตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้าแยกชิบูย่านะคะ เรากำลังจะเดินไปกินชาบู โมโม่ค่ะ ไม่ต้องแปลกใจก็คือที่ไทยก็คือกินบ่อยมากอยู่แล้ว แต่อยากลองมากินที่ต้นตำรับของที่นี่ว่ามันจะอร่อยเท่าไทยหรือเปล่า หรือว่าที่นี่อร่อยกว่าไทยอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวแม่กับน้องชายจะนั่งรถมาเจอกันที่นี่นะคะ ส่วนเบนก็รับสิทธิ์มาจองโต๊ะก่อนจ้า คนเยอะมาก นี่ขนาดตอนเช้านะ ซึ่งปกติอะเบนจะมาชิบูย่าช่วงเย็น เออ แล้วก็เมื่อกี้เดินไปดูตั๋วชิบูย่าสกายปรากฏหมดจ้าเธอ ทริปนี้ฉันไม่มีบุญได้ขึ้นไปดูชิบูย่าสกาย ความจริงมันต้องจองก่อนแหละ แต่ว่าด้วยความที่ตอนที่มาฝนมันตกใช่ไหม เบนก็เลยไม่อยากเสี่ยงกลัวแบบจองไปก่อนแล้วฝนตกไม่ได้ขึ้นอีกมันเสียดายตังค์อะไรเงี้ย ก็เลยกะว่ามา walk in เอา แต่ปรากฏว่า walk in ก็ไม่ได้ดูจ้ะ
ถึงแล้วค่ะ ร้านอยู่ในตึกนี้นะคะ ตรงชั้นหกค่ะ ที่โมโม่นะคะ ที่นี่ก็ราคาบุฟเฟ่ต่อหัวก็ประมาณ สามพันแปดร้อย เยน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ
โอ้ยได้เป็นโซนแบบ โซนเงียบด้วยทุกคน น่ารักมาก โดยที่เรามาถึงก่อนเรารับสิทธิ์สั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักพวกผักนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นบริการที่เราต้องตักเองนะคะ เป็นพวกน้ำ น้ำเปล่านะคะ เอ่อ เครื่องปรุง นี่มีน้ำต่างๆ บริการฟรีเพราะว่าของเราเป็นบุฟเฟ่ต์ อันนี้เป็น ไอศครีม นี่ อุ้ยก็มีเยอะนะ เยอะกว่าที่ไทยอีก พวกเครื่องเคียง อุ้ย อันนี้ที่ไทยไม่มี ไม่มีที่ไทยอ่ะ ผัก อุ้ย ผักดูดีเลย ผักคือดูดี น่ากิน จัดสวย เลิศ จบ แฮปปี้ อันนี้ตักเองหมดเลยนะคะ มาแล้ว
เราเลือกเป็นเนื้อหมูนะคะ
ชอบผักที่นี่มาก เขามีให้เลือกหลากหลายมาก เมื่อกี้ไปเดินตักมาแล้วใช่ปะคะ แล้วหมูอ่าเนื้อดี ลายดี อาผ่านนะคะ น้ำซุปเบนสั่งไปสองอันนะคะ เป็นซุกี้ยากิกับชาบู นะคะ ก็เหมือนที่ไทยเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหม ส่วนแม่กับน้องยังไม่ถึงจ้า น้ำน้ำจิ้มที่นี่ก็จะมีสองอันเหมือนที่ไทยเลยนะคะ
เอาจริงคือกินที่นี่คุ้มนะคะ เพราะว่าราคาอาจจะสูงกว่าที่ไทยนิดนึง แต่ก็ด้วยความที่ผักสดแล้วก็มีเครื่องเคียง มีผักให้เลือกเยอะกว่าที่ไทย เราก็โอเคค่ะ แฮปปี้ ไว้เดี๋ยวจะกลับมากินอีกค่ะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ เขาเอามาให้ น้ำจิ้มสูตรพิเศษ อืม อืม
เบนอันนี้เดียวเบนเอามา
น้ำจิ้มที่เขาทำให้อร่อย อร่อยกว่าจิ้มกับไข่เฉยๆเอาละ แล้วฉันกลับไทยฉันจะกินยังไงล่ะชีวิต กินอิ่มแล้วนะจ๊ะ เราจะมาดูไอศครีมกันจ้ะ ดูสิ โอ้เขามีรสอะไรบ้างดูดิ วานิลา มัทฉะ butter คาราเมล พลัม เฮ้ย ดูดี ตักมาทั้งหมดเลยจ้ะ สี่รส ชิมดูว่าไหนจะอร่อย ขอชิมชาเขียวก่อนแล้วกันนะ ต่อไปวานิลา วานิลากับชาเขียวผสมกันคือดีมาก วานิลาคือเลิศมาก เธอ เบนว่าของที่เนี่ยคุณภาพเขาดีเว้ย อันนี้เป็นพลัม อืม พลัมก็จะมีความเป็นเชอร์เบตนะคะ ซึ่งก็ถ้าใครชอบก็น่าจะชอบ อืม คาราเมลก็คือเลิศ อร่อยทั้งสามอย่างจ้ะ confirm ไม่มีอันไหนแย่เลย ทุกคน อันนี้เป็นร้านที่เราเดินผ่านแล้วก็หิว เห็นมันหน้าตาน่ากินดีอะดูดิ มันมีราเมงหลายอย่างเลย แล้วก็วิธีการซื้อนะคะ คือเราต้องกดตรงตู้นี้นะคะ กดกดตู้เพื่อเอาบัตรเมนูไปยื่นให้เขาข้างใน นี่ข้างในเป็นแบบนี้ นี่โต๊ะของเรา อันนี้เป็นครัวนะคะ เขาก็ทำเป็นร้านเล็กๆ นี่เมนู เมนูมีเยอะมาก นี่คืออะไร เครื่องเคียงเหรอ น้ำจิ้ม
วาซาบินี่ไม่ได้เป็น พวกผงกระเทียมไม่ได้สาหร่ายสาหร่ายก็ปี สาหร่ายมัน อันนั้นคือ
มันหอมจังอ่ะอันเนี้ย มันคืออะไรอะ คืออะไรไม่รู้ อันนี้เป็นพริก
อันนี้พริกเนี่ยพริกแกง
แล้วก็มีเครื่องเคียงเยอะดี อร่อย ซอสอ่ะ ซอสอ่ะ เค็มเลย มาแล้วค่ะ ราเมงซุปหอยของเบนค่ะ แล้วก็เกี๊ยวซ่าทอดที่นี่คืออร่อยมากทุกคน ถ้ามาร้านนี้นะ บอกเลยว่าให้สั่งเกี๊ยวทอดค่ะ The best
ส่วนราเมงนี่คือเบนชอบตัวเส้นเขามาก คือไม่รู้ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะเขาทำเส้นออกมาได้แบบ เออมันนุ่มมันละมุน พอกินเข้ากับซุปร้อนๆแล้วคือแบบโหโคตรอร่อยเลยอะ
น่าจะแม่หลังด้านซ้ายวิ่ง ต้อง
อืมซุปแบบเห็นใสๆแบบนี้คือมันไม่ได้จืดเลย มันเข้มข้นมาก และอันนี้เป็นเมนู signature นะคะ ที่เห็นคนสั่งกันเยอะมาก แล้วดูดิ เราสั่งกันเยอะมาก อันนี้ของแบงค์ของน้องชาย เออแล้วสั่งกันคนละอันอ่ะ คนละจานไปเลยอ่ะ ยิ่งใหญ่มากอ่ะ ชิมดิบดให้ชิมบด
รสต้มยำใช่ไหม
มันเป็นรส spicy ค่ะ ร้อนนะเรา
อร่อยแซ่บดี เหมือนรสต้มยำบ้านเราแต่เผ็ด
มันเป็นแบบราเมง spicy นะคะ
แต่พริกเหมือนเหมือนบ้านเรานะ
ซึ่งจำได้ไหมว่าตอนนั้นที่ไปซัปโปโรเขาจะฮิตรส spicy มาก
คืออย่างไร
ๆ อืม
มันมัน
ไม่ได้เผ็ดมากเลย คือมันแบบกลมกล่อม
เหมือนรสต้มยำอ่ะ
มันเป็นรสชาติที่มันกลมกล่อม แล้วก็มีรสชาติเผ็ดพริกเผานิดๆ แต่ก็ไม่ได้เผ็ดเกินไป ดี เป็นว่าร้านนี้ผ่าน อุ้ยเส้นก็ดูดีนะ เกี๊ยวซ่าอร่อย มันมีความกรอบๆตรงแป้ง ข้างในเป็นไส้หมู
เรื่องสอง
ที่แป้งไม่หนาเกินไป
Confirm เกี๊ยวเกี๊ยวซ่าอร่อยไหมคะ
อร่อย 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 ทำไมต้องทำหน้าเป็นนางร้ายอ่ะ
เป็นยูทูบเบอร์ไปแล้ว
สุดยอดไปเลยค่ะ
ราเมงของเธออร่อยไหม
อร่อยมากทุกคน
ทำไมมันเป็นการรีวิวที่ดูปลอมจังวะ เอาจริงๆได้ไหม
เธอจะมาอร่อยจริง
อร่อย
เอาภาษาเหนือ
ๆมันลำแต่นะ
สาลายจะแบบเป็นเส้นฝอยๆเล็กๆอ่ะ มาเฮ้ยนี่หน่อยนี่หน่อย
น้องชายบอกว่าให้เอาอะไรก็ไม่รู้ใส่เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
สาลาย
ใส่น้อยเดียว ใส่น้อยเดียว
ก็นี่น้อยนิดเดียว
ห้ามใส่เยอะ
ตาเนาะมันกลายเป็นฝอยๆ
お預かりします。
เรียกว่าไงร้อย
เฮ้ยเธอดูแล้วมันหน้าตาน่าขิน่าขยักขยงอ่ะ อืมมาเอา ราเมงของเบนอ่ะมันได้จานใหญ่มาก กินได้สามคนเอาจริงถ้าได้สามร้อยกว่าบาท
เรื่องตรงกลางมันสองร้อยห้าสิบอะสามพันเยอะ
เออดื่มเลย
จานที่สองแล้วจ้ะ
นี่อร่อย
จานที่สองแล้วจ้ะ อร่อยไม่อร่อยคิดเอาเอง ทุกคนลงเสียงเป็นเสียงเดียวกันว่าร้านนี้อร่อย และเป็นร้านที่ไม่ได้ตั้งใจมา เป็นร้านแบบเดินผ่านฟุกๆอะไรเงี้ย แต่อร่อย อร่อยแบบอย่างอย่างไม่น่าเชื่อ
ถูกเลยพูดไปแล้ว ถูกเลยร้านนะ อืมแล้วราคาก็ถูกอ่ะ
เอาจริงคือร้านนี้เนี่ยเบนจำราคาไม่ได้ค่ะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ แต่บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกจานเลยค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ที่พาตะลุยกินในโตเกียวเนี่ย ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย